สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่วัดผาน้ำหยาดครับผม ผาน้ำหยาด <coughs> อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬครับ สิพาไปเบิ่งหม่องนอนเมื่อคืนนะครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายครับ ติดภู เป็นหม่องที่ว่าช้าง เป็นป่าที่ว่าช้างยังอยู่อยู่เนาะครับ ยามมื้อคืนเพิ่นก็บ่ให้ลงมา ตีนภู <coughs> ศาลาปฏิบัติธรรมครับ เป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ครับผม ติดภู ตีนภูเลยครับ ภูงัว เซกา บึงกาฬครับ เป็นป่า แถวนี้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ นี่ช้างออกมาหากินยามกลางคืน ค่ำมาเพิ่นก็ให้เข้าไปเลย บ่ให้ออกมา บางทีมันก็มาย่างวนๆ รอบหากิน ผลหมากรากไม้ หม่องพัก